เยอะมากนะครับ แต่ยังไม่แพ้สักคดี ก็ นะให้ผมนับเนี่ยผมว่าน่าจะ ต่ำๆก็ หกเจ็ดคดีเนาะ แต่มันก็จบบางคดีก็จบแล้ว บางคดีก็ยังมีอยู่ นะครับ บางคดีก็น่าจะใช้เวลานาน แต่ว่าโดยรวมก็คือผมไม่ค่อยกังวลในเรื่องของคดีความนะครับ แล้วก็ มองว่าในการทำหน้าที่ของเรามันก็ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา มันมัน มันอิงอยู่กับพยานหลักฐานทุกอย่าง จริงๆเป็นคดีที่สำหรับผมเนี่ยมัน มันน่าเหลือเชื่อที่สุดเนาะ เพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่มาจากจุดเริ่มต้น ที่ไม่ใช่มาจากผม จุดเริ่มต้นมาจากคุณชาดา ซึ่ง แก ตอบคำถามนักข่าว เกี่ยวกับเรื่องของโจรปราบโจร ซึ่งตัวผม ออกมาโพสต์ Facebook เนาะ แล้วก็แย้งคุณชาดาว่าผมไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่เรียกว่าโจรปราบโจร โดยสรุปก็คือผมเชื่อว่ามันมีแต่โจรอุ้มโจร แต่แปลกมากก็คือ คนที่ฟ้อง คือคุณธรรมนัสมาฟ้องผม ตอนที่ผมเห็น เอ่อเอกสารเนาะของศาลครั้งแรกเนี่ย ผมผมงงว่าฟ้องผิดคนหรือเปล่า จริงๆคุณธรรมนัสควรจะไปฟ้องคุณชาดาหรือเปล่า
วันนี้ไอซ์มา ที่เชียงรายนะคะ มาลงเครื่องที่เชียงรายเพื่อที่ลงหาเสียงแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะไปที่พะเยากัน เพราะว่าโดนธรรมนัสฟ้องหนึ่งร้อยล้านนะคะ หมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย การที่เขาทำแบบเนี้ย คือถ้าเป็นภาษาทางกฎหมายอ่ะหรือว่าเป็นภาษาแบบทางการเมืองอ่ะ เขาเรียกว่าการฟ้องปิดปาก แล้วเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับแค่นักการเมืองเขาฟ้องประชาชนคนธรรมดาทั่วไปอ่ะ บางคนเป็นแม่ค้าในตลาด เขาต้องเขาต้องทำงานกี่วัน เพื่อขึ้นเครื่อง มารับทราบข้อกล่าวหามามามาถูกดำเนินคดีที่พะเยา คือนี่มันคือภาระต้นทุนในชีวิตที่ ที่ประชาชนต้องจ่ายอ่ะกับการมีนักการเมืองแบบเนี้ย ไอคิดว่านะเว้ยคนเป็นนักการเมืองมันต้องมีสปิริตมากกว่านี้ วันที่คุณเสนอตัวเป็นผู้แทนนะไปเจอหมาเจอหมูเจออะไรคุณยังไหว้ได้เลยแต่พอวันที่คุณได้อำนาจมาแล้วคุณใช้อำนาจแบบนี้เหรอ ตอนนี้คดีของไอซ์อ่ะมีมันก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองที่รออุทธรณ์อยู่ใช่ไหมซึ่งรอมาสองปีแล้วก็น่าจะใกล้ๆแล้วล่ะ มันน่าจะออกมาไม่รู้นะเดาคงออกมาช่วงใกล้ๆขานชื่อนายกมั้ง อันนี้แบบ แบบแย่ที่สุดคิดในในในแง่ที่แย่ที่สุดไว้ก่อน ถ้ามันออกมาให้ไปฟังตอนช่วงโหวตนายก แล้ว เกิดว่าไม่ให้ประกันตัว ก็ อาจจะเสียสส เสียงที่จะไปขานชื่อหนึ่งคนเนาะ คือไอ้อะคิดว่า ตั้งแต่ที่ไอ้โดนคดีนี้เนาะตั้งแต่ศาลชั้นต้นไอ้ก็ทำใจไว้แล้วว่า ยังไงก็ต้องติดแน่นอน เขาก็คงไม่เอาไว้เพราะว่าแบบโอเคเราก็แหลมคมเนาะแล้วเราก็ เราก็ เออเราก็แบบว่า <laughs> ดูหน้าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คือ ทุกวันเนาะตั้งแต่วันที่รู้ว่าเป็นผู้แทนราษฎรไอ้รู้ว่ามันจะต้องมีวันที่จะต้องเข้าไปในคุก แล้วไม่ได้ออกมา ตั้งแต่ที่ไอ้ชนะเลือกตั้งมานะไอ้ทำงานแบบหนักมาก เพื่อ เพื่อให้มันคุ้มค่าคุ้มเวลาที่ ที่ ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมา ไม่ต้องพูดถึงปัญหาในประเทศนี้กันแล้วอะเพราะว่าทุกคน เดินออกมาหน้าบ้านก็เจอ เจอถนนที่ แม่งผุๆเพราะว่าไม่ใช่เกิดจากการใช้งานแต่เกิดจากการคอร์รัปชัน มีคนเอาส่วนต่างไปท่านก็เลยได้ของแบบนี้ เจอข่าว ผบตรถูกชี้มูลใช่ไหม รับสวยเว็บพนัน ตึกถล่มตึกร้างอะไรโหเต็มประเทศไปหมดเลยตึกร้างอะ มีอีกหลายข่าวที่ไอรู้สึกว่า เออคนไทยแบบ เป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่อดทนที่สุดในโลกอะแต่ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทนนะเว้ย คือเรา เราเปลี่ยนมันได้เว้ย จริงๆเพราะว่าประเทศนี้มันจะใจร้ายกับเราแค่ไหนอะ ดังนั้นน่ะไอคิดว่าแปดกุมภาก็ เป็นหมุดหมายสำคัญที่ ที่เราจะได้โอกาสในการที่จะเข้าไปสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ กอบกู้ เศษซากปรักหักพังจาก จาก จากการทุจริตคอร์รัปชันจาก ระบบเส้นสายระบบอุปถัมภ์แล้ว เรียงอิฐใหม่ทีละก้อนสร้างขึ้นมาให้มันเป็นประเทศ ที่ แบบที่พวกเราฝันแบบที่พวกเราหวังแบบที่ทุกคนสามารถที่จะใช้ทรัพยากรส่วนกลางเนี่ยเข้าถึงศักยภาพตัวเองได้ สูงสุด